สวัสดีครับผม Suchao นะครับวันนี้ผมจะมีเกมเกมหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะครับวันนี้ผมมีท่านผู้ชมอยู่ท่านหนึ่งนะครับมาคุณว่านนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือคุณว่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเกมให้เขาเล่นนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะจุดเทียนก่อน
เกมอะไรอ่ะ
นี่มีรางวัลมีรางวัลถ้าคุณสามารถเอาไอ้เนี่ยพัดเทียนแล้วดับแค่เล่มเดียวเดี๋ยวผมจะพาไปกินโมโมพาราไดซ์เลยวันนี้
จริงเหรอแล้วถ้าสมมติว่าทำไม่ได้อะคะ
ใช่ ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกินไงครับ เริ่มเลยครับเดี๋ยวผมนับ1 ถึง 3เริ่มเลยนะพัด
ต้องพัดเล่มเดียวให้ดับ
ให้ดับเล่มเดียว
แต่ว่าต้องพัดเป็นแบบนี้
ยังไงก็ได้
อ๋อเหรอแต่ต้องพัดให้เล่มเดียว
ง่ายเลย ให้มันดับให้เล่มเดียวอ่ะ
พัดได้แค่ทีเดียวเหรอ
ผมให้แก้ตัว2ทีอ่ะ
โอเค ลองดู
เดี๋ยวผมนับนะ1 2ไป เฮ้ยคุณพัดทีเดียวดิแบบฟึดทีเดียวดิอันนี้คือไม่ใช่แบบนี้ดิแบบฟึดทีเดียวอ่ะเอาใหม่1 2 3เฮ้ยแค่ทำได้ไงวะ
มาว่าพาราได
ฮะ นี่ไม่ใช่คุณพัดอย่างนี้ดิคุณพัดตรงอ่ะ
งั้นไม่มีคนบอกไม่ต้องบอกว่า
ดู ดูนะดูนะดูนะ1 2